สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับโรตารี่นะครับเม็ดแปดสิบสองนะครับตาช้าง ตัวนี้เป็นเม็ดแปดสองนะครับตาช้าง นะครับ เฮ็ดสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มียอยปันให้ครบนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับ เป็นโรตารี่นะครับตาช้างเม็ดหกสิบสองนะครับเอ้ยเม็ดแปดสิบสองนะครับขออภัยครับ สามหมื่นสามพัน บาทครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ อยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์คือเก่านะครับ ภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็แวะเข้าเบิ่งได้ครับมียอยปันมีหยังให้ครบนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ